ถ้าเป็น SME ก็คือเจ้าของนั่นแหละ
ค่ะ
ถูกไหมใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีของเจ้าของแต่ว่ามาลดหย่อนภาษีกิจการได้ด้วยมันว้าวไหมล่ะ
อื
แล้วมันไม่มีคำว่า300,000เหมือนบุคคลธรรมดานะคะ
ม อืม
มัน up to ธุรกิจเลยนะยิ่งใหญ่ยิ่งลดได้เยอะ
อืม อืม
เราลืมบุคคลธรรมดาไปก่อน
โอ้
ใช่
ดีงาม
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจคำว่านิติบุคคลก่อนแล้วเนาะ นิติบุคคลนะมันจะมีอยู่สองแบบ เฮ้ยใช่ไหม มันเป็นเขาเรียกว่า SME ธุรกิจ SME กับมากกว่า SME SME ก็คือทุนจดทะเบียนที่ไม่เกิน5ล้านและมีรายได้การขายสินค้าและบริการทั้งปีไม่เกิน30ล้าน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เรียก SME การเสียภาษีของ SME จะเป็นแบบนี้ SME ก็คือ ทุนจดทะเบียนไม่เกิน5ล้าน น้อยกว่า5ล้าน แล้วก็รายได้ ทั้งปีน้อยกว่า30ล้าน เนี่ยถือว่าเป็น SME กำไรสุทธิ ถ้ากำไรสุทธิไม่เกิน300,000 0 ถึง 300,000เนี่ย ภาษี0 บาท ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจแล้วก็หักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเหลือกำไรไม่ถึง300,000ถ้าเป็น SME เนี่ยทุนจดทะเบียนไม่เกิน5ล้านรายได้ทั้งปีไม่เกิน30ล้านเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีคือ0 บาทเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ 300,000 1 บาท ถึง3ล้าน ตัวนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ฐาน 15% เพราะฉะนั้นตรงนี้เสียไปเท่าไหร่คะ ลองคิดดู
ถึง3 ล้านนะคะ
ถ้าเกินรายได้ไม่เกิน3ล้านอาจจะเสียภาษี ที่ 15% แต่ต้องลบเอา15เอา3ล้านลบ300,000ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเหลือตรงนี้ที่อยู่ที่2.7
ค่ะ
ล้านถูกไหม2.7 ล้านคูณ 15% อ่ะ
ค่ะ
เนี่ยก้อนเนี้ยที่เขาจะต้องเสียภาษี
สี่แสน สี่แสน
เสีย
405,000
450,000ใช่ไหม พี่ไม่ได้คิดตามนะประมาณเนี้ยคือนิติบุคคลต้องเสียภาษีประมาณเนี้ยถ้ารายได้ หักค่าใช้จ่ายไปแล้วนะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ากิจการเนี้ย มีรายได้เกิน3ล้าน 3 ล้าน 1 บาทขึ้นไปอ่ะ เสียที่ 20% 20% ก็คิดไป เนี่ยก้อนเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเขามีรายได้30 ล้านสมมตินะ ก็ต้องเอา30 ล้าน ลบ3 ล้านถูกไหม เหลือ27 ล้าน 27 ล้าน
ค่ะ
20% นะเท่าไหร่
เดี๋ยวนะคะ3 ล้านลบอะไรนะคะ
เอา30 ล้านลบ เอาตัวนี้ก่อนเหรอ
ไม่ค่ะ
ตัวนี้แล้วนะฐานนี้นะ
ค่ะสามล้าน
ก็คือตั้งแต่3 ล้าน 1 บาทขึ้นไปอ่ะเสียฐาน20
อืม ค่ะ
สมมุติกิจการเนี้ยเขามี30 ล้านเหมือนเมื่อกี้ขายเขาขายแบรนด์เนมดีมากเลยแล้วก็หักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแล้วเขามีกำไรสุทธิ30
ใช่ไหมคะ
ล้านเขาเสียภาษีเท่าไหร่ถ้าทำเป็นลักษณะนี้เนาะ
อืม
เหตุการณ์ ก็ต้องกลายเป็นเสียฐาน20ก็เอา 20
อ๋อสูงสุด20เหรอคะ
ใช่ของ SM ของกิจการนิติบุคคลเสียภาษีสูงสุด 20%
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่มันยอดใหญ่ใช่ไหม
อืม
27 ล้านลบ27 ล้านคูณ 20% นะเท่าไหร่คะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ4.5 ล้าน เฮ้ย5,400,000
5,400,000หรอ
ใช่
5,400,000
20%อลังการ
เนี่ยเขาเสียภาษีแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็เมื่อกี้ถ้าสมมติว่ากิจการเขาเปลี่ยนมาเป็น บุคคลมาเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
จาก10 ล้านเขาจะเหลือ5.4 ล้าน
ค่ะ
เขาก็ประหยัดไปได้4 ล้านกว่าถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นนิติบุคคล เนี่ยก็คือควรที่จะไป ชวนเขามาจดนิติบุคคลแล้วใช้สินค้าเราไปแนะนำได้เลย
อืมค่ะ
4 ล้านเนี่ยแทนที่จะไปเสียภาษีเอา4 ล้านกว่าเนี่ย มาซื้อสิทธิประโยชน์ของประกันได้อีกหลายสิบล้านเลยนะ
อืม พิมรี่พาย
และ ซันนี่ก็ติด MDRT ว้าวไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ พิมรี่พายเป็นแม่ค้าที่ขายของออนไลน์ได้ยอดเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ
แล้วเขา ก็บริจาคเงิน แล้วเขาก็เอายอดเงินบริจาคนั้นหักภาษี
ลบใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นคือ
พิมรี่พายจะไม่ยอมอะไรให้รัฐบาลเอาไปใช้ได้ง่ายๆและฟรีๆอ่ะ เขาไปแปลว่าเขาหาวิธีที่จะจัดการกับภาษีเพราะว่าพิมรี่พายเป็นคนหนึ่งที่ทำเงินให้ประเทศสูงมาก
ใช่ เพราะหนึ่งในนั้นก็คือได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี
คือ หนึ่งหนึ่ง
เพราะเสียภาษีได้ไอ้ตัวที่เอาไปบริจาคอ่ะ
เพราะว่ามีของเขาแหละ
เอามาลดหย่อนภาษีได้
คือพิมรี่พายอ่ะมีครั้งหนึ่งที่ยอด500 ล้านแป๊บเดียว500 ล้านในหนึ่งไลฟ์
อืม นั่นแหละ
แล้วแป๊บเดียว
เขาก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้
นิติบุคคลคือ 500 ล้านนี่คือยังไม่รู้ว่ากำไรเท่าไหร่นะเออ
ทีนี้อย่างพิมรี่พายคงไม่ใช่ธุรกิจ SME แล้วแหละ
ใช่ค่ะ
เป็นธุรกิจธรรมดาทั่วไป ก็คือเป็นธุรกิจใหญ่ๆเลยที่มากกว่า SME SME มันคือ small medium ใช่ไหม ก็คือธุรกิจไม่เกินเนี่ย30
อืม
ล้านเนี่ยเขาเรียก SME
แต่ว่าเขา ไลฟ์ขายสินค้านะเขาแค่มี
อ่า
follower เยอะอะ
นั่นแหละก็คือถ้าทุนจดทะเบียน
แต่
ยอดมันเยอะยอดขายเยอะ
มากกว่า 5 ล้าน
อืม
ทุนมากกว่า 5 ล้าน หรือยอดขายมากกว่า 30 ล้าน
พี่กิตคะถ้าเกิดว่ายอดสมมติเราเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่ไลฟ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราขายอ่ะ
ก็
มันมากกว่า30 ล้านอ่ะ
อืม
แปลว่าเราต้องเปลี่ยน ใช่ไหมเราไม่ใช่ SME แล้วอ่ะ ใช่ไหมคะ
แล้วทุนจดทะเบียนเราเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ประเด็นก็คือเรายังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่เลย
อืม
เราต้องไปจดเป็นนิติบุคคล
ใช่ค่ะ
เป็นนิติบุคคลแล้วทุนค่าทุนเราไม่ถึง5 ล้านทุนจดทะเบียนไม่ถึง5 ล้าน
อืม
เราก็อยู่ในเงื่อนไขนี้อยู่
อืมถึงแม้ว่าเราจะขายได้ยอดเยอะก็ตาม
อันนี้ ใช่แต่ว่าอันนี้มันคือกำไรสุทธินะ
อืมอืมอืมค่ะ
เออ
นี่คือกำไร
ความหมาย ใช่
อืมค่ะ
อ่ะ ประมาณนี้
30 ล้านกำไรสุทธิ
ก็ เพราะว่าหลังจากค่าใช้จ่ายแล้วถ้ามันไม่เกินเนี่ย
อืมค่ะเดี๋ยวนี้แม่ค้าเขาเก่งมากเลยตกใจนะ
ใช่
ไลฟ์ไลฟ์หนึ่งไลฟ์ก็
เก่งมาก
เกิน